สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันจันทร์ที่1ธันวาคมนะจ๊ะ แพ็คจัดส่งให้วันนี้ได้เลยนะคะ สนใจไม้สวยๆต้นไหน โทรหาหรือทักไลน์หาแม่ค้าได้ที่เบอร์ 0805194988 นะคะ ก็ค่าส่งนะคะ1ต้น2ต้นมีค่าส่ง50บาท รับ3ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ ใครสะดวกรับปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่มเพียงแค่20บาทเท่านั้นนะคะ เป็นค่าธรรมเนียม เพราะเวลาลูกค้ารับปลายทางก็จ่ายเงินกับพี่เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ใช่ไหม และพี่เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ไม่ได้โอนให้แม่ค้าโดยตรงนะ เขาก็ต้องเอาไปใส่ในระบบ wallet นะคะ เวลาแม่ค้าไปเบิกถอนออกมาก็โดนหักค่าเปอร์เซ็นต์และค่าธรรมเนียมนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นกว่าจะถึงอ่ะมันก็โดนหักหลายทอด นะคะ เพราะฉะนั้นขออนุญาตจริงๆ แค่20บาทลูกค้า20บาทนะคะ ก็คือรับ3ต้นเนี่ยส่งฟรีอยู่แล้วนะคะ แต่ปลายทางบวกเพิ่มแค่20นะคะ สนใจต้นไหนโทรหาหรือทักไลน์หาแม่ค้าได้ที่ 0805194988 เลย เบอร์นี้เบอร์เดียวนะคะ ตัวยานะคะมีจำหน่ายให้วันนี้จะมียาฆ่าเพลี้ยมียาฆ่าเพลี้ยนะคะ มาแบ่งปันให้ขวดละ40บาทนะ รับ3ขวดเอาไปเลย100บาทนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นๆ อากาศเย็นๆนะคะ เพลี้ยเริ่มมาไรแดงเริ่มมีนะคะ เพราะฉะนั้นเอาตัวนี้ไปติดไว้ได้เลย เอาไปแล้วใช้เลยนะคะ ไม่ต้องผสมน้ำอะไรแล้วนะคะ เอาราดตามโคนต้นลำต้นเล็กน้อย ให้มันโดนตัวเพลี้ยอะค่ะหยอดหยอดลาดลาดเล็กน้อย หรือถ้าอยู่ตามหลังใบก็ใส่ขวดสเปรย์ฉีดฟิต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 ซะหน่อยหนึ่ง ใช้ไม่หมดก็ปิดฝาเก็บไว้แบบนี้ได้เลยนะคะ เก็บไว้บนที่สูงหน่อยก็ได้ ไม่ต้องเข้าตู้เย็นอะไรใดๆ ไว้ในที่อุณหภูมิปกติได้เลยนะคะ ยาฆ่าเพลี้ย 1 ขวด 40 บาทนะคะ รับ 3 ขวดเอาไปเลย 100 บาท ซื้อคู่ไปกับบอนสีได้ไม่ได้มีค่าจัดส่งใดๆเพิ่มนะคะ สนใจสั่งซื้อเพิ่มเติมได้เลย มาดูบอนสีกันนะคะ คลิปนี้มีอะไรบ้างเริ่มกันที่ต้นแรกนะคะ ชื่อว่าดาราประกายแสงนะคะ ดาราประกายแสงสวยๆเลยนะคะ ฟอร์มสวยใบหนาก้านแข็งแรง เอาไป 79 บาทนะคะ ดาราประกายแสงมี2ต้น ด้านหลังขยับมานิดนึงเป็นเหนือดวงนะคะ เหนือดวงมี2ต้น ป้ายแดงมาแล้วนี้ล็อตใหม่ก็แดง อันนี้ล็อตใหม่ก็แดง เหนือดวงนะคะ อยู่ที่ 120 บาทมี 2 ต้น ด้านหลังตรงนี้ชื่อว่าร่ำรวยนะคะ ร่ำรวยขออยู่ที่ 90 บาทนะคะ สวยเลยป้ายลึก ใบกลมๆงานโชว์กระดูกสวยๆนะคะ มี 2 กระถาง 90 บาท ไม้อยู่ในไซส์กระถาง 6 นิ้วนะคะ งานจัดส่งที่ร้านของแม่ค้าส่งให้ทั้งกระถางเลย มีป้ายเขียนชื่อบอนติดไปให้ทุกต้นนะคะ ด้วยปากกากันน้ำอย่างดีนะคะ ส่งแพ็คส่งทั้งกระถางเห็นยังไงไปอย่างนั้นเลยนะคะ เวลาลูกค้ารับไม้แล้วแกะแล้วเอาน้ำหล่อก้นกระถางพักฟื้นไว้สัก 1-2 คืนนะคะ บางครั้งลูกค้ารับไม้แล้วลักษณะดินในกระถางมันเหมือนจะยุบลงไป เนื่องจากการสั่นสะเทือนตลอดเวลามันเหมือนกระเทาะกระเทาะกันลงไปเรื่อยๆนะคะ เวลาแกะไม้เสร็จพักฟื้นน้องไม้แล้วนะคะ สามารถเติมดินหรือหนุนดินได้นะคะ หนุนดินก็คือค่อยๆคว่ำกระถางออกมาประคองต้นไม้ไว้ เอาใบก้ามปูใส่ไปที่ก้นกระถางเล็กน้อย แล้วก็เอาสวมกลับเข้าไปเหมือนเดิม ฟอร์มมันก็จะได้ฟูดูเต็มกระถางแบบนี้นะคะ หรือถ้าต้นไหนมันสูงอยู่แล้ว เช่นต้นนี้มันสูงอยู่แล้ว แต่ถ้าดินมันยุบ เราก็เติมด้านบนได้เลย เติมบนกระถางได้เลยนะคะ แต่งฟอร์มให้สวยงาม เพราะว่าเวลาขนส่ง เวลามันสั่นสะเทือนตลอดเวลาดินมันยุบลงไปอยู่แล้ว เพราะที่ใช้มันเป็นใบก้ามปูเบาๆเท่านั้นเอง เกิดการกดการอัดเนี่ยมันก็จะยุบลงไป เราก็เติมตกแต่งได้นะคะ ถัดมาต้นนี้มีชื่อว่าศิลาหุ้มทองเป็นตัวด่างนะ ติดด่างมาแล้วนะคะ ศิลาหุ้มทองขอ 120 บาทนะจ๊ะ มี 1 ต้น สะพานข้ามแม่น้ำแควจ้า ตับสะพานนะคะ หน้าสวยหน้าเข้มเลย ขออยู่ที่ 99 บาทนะคะ มี 1 ต้น อันนี้เป็นไผ่สีสุกจ้ะ ไผ่สีสุกนะคะ 100 บาท 100 บาท ติดด่างมาแล้ว เป็นบอนใบไผ่ ป้ายแบบนี้เลย ป้ายติดชมพู ป้ายขาว ป้ายอมเหลืองอมแดงออกทุกเฉดแล้วแต่เขาจะออกนะคะ ไผ่สีสุกมี 2 กระถาง 100 บาท ทางด้านนี้ชื่อว่าทรัพย์เศรษฐีนะจ๊ะ ทรัพย์เศรษฐีเอาไป 79 จันทเทพบุตรนะคะ ติดด่างมาแล้วนะคะ ไม้ตัวนี้ทำยากอยู่ เอาให้ไป 139 บาท 139 บาท มีต้นเดียว เก็บได้เก็บจ้ะ ต้นนี้นะจ๊ะ ต่อมาอันนี้มีชื่อว่าเจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวป้ายสวยๆเลย เจ้าสาวขออยู่ที่ 89 บาทนะคะ มี 1 ต้นจ้ะ อันนี้เป็นเศรษฐีปีชวดนะคะ เศรษฐีปีชวดเอาไป 99 บาท กาคาบพริกจ้ะ กาคาบพริกไป 99 นะ พลอยพตานะคะ ไม้สวยฟอร์มดีนะคะ สวยแบบว่าสวดทรงใบ โตขึ้นงานกระดูกจะนูนชัดขึ้นนะคะ ไม้ตัวนี้ยังไม่มีเกลื่อนในท้องตลาด เก็บไว้เลี้ยงฟอร์มเอาไว้ดูสวยมาก พลอยพัตตากระถางนี้ขอ 100 บาทละกันนะจ๊ะ อันนี้ธาตุบางแก้วจ้ะ ธาตุบางแก้วนะคะ ว่างต้นเดียวนะ อันนี้เอาไป 79ละกันนะคะ รัตนสินนี่ทางด้านนี้ชื่อว่ารัตนสินหลอดใหม่ป้ายแดงนะคะหลอดใหม่ติดป้ายแดงรัตนสินต้นนี้เอาไป79แล้วกันจ้ะมีต้นเดียว ขยับมาตรงนี้นะคะแดดเริ่มไล่แล้ว อสงไขยนะคะอสงไขยหน้าสวยๆเลยอสงไขยขอที่80บาทนะคะป้ายเขียวมาแล้วป้ายเขียวมาแล้วกำลังเริ่มกัดสีที่พื้นใบกัดสีเข้มๆเลยนะคะชมพูเข้มๆเต็มใบเลยนะจ๊ะอสงไขย80บาทมี2ต้นอันนี้เป็นหนานทิพช้างนะคะเอาไป79นะแล้วก็อันนี้เป็นมังกรทองจ้ะไป79เช่นเดียวกัน ดวงใจพิสุทธิ์นะคะดวงใจพิสุทธิ์ฟอร์มสวยๆต้นใหญ่ๆใบโตๆนี่ใบใหญ่กว่ามือแม่ค้าแล้วนะคะดวงใจพิสุทธิ์นะคะ ขออยู่ที่130นะคะ130บาทอันนี้ไซส์แม่พันธุ์เลยนะไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะกระถาง4นิ้ว กระถาง4นิ้วเขาก็ขายกัน100แล้วอะ อันนี้ให้กระถาง6นิ้วต้นเบิ่มเลยนะคะเอาแค่130พอนะคะดวงใจพิสุทธิ์นะคะมี2ต้น ถัดมาตรงนี้นะคะเลกาซี่จ้ะ เลกาซี่นะคะเลกาซี่ต้นนี้ไป100บาทพื้นแดงป้ายเขียวเข้มๆแป๊ดๆเลยนะคะแล้วก็อันนี้เป็นกระบองท้าวเวสสุวรรณนะคะขออยู่ที่99บาทสวย สวยจริงๆนะคะกระบองท้าวเวสสุวรรณนะคะออกทรงใบหอกแบบนี้เลยแล้วก็ป้ายดุๆแบบนี้นะจ๊ะ99บาทมีกระถางเดียวกิติมาเจตจิรานะคะ99บาทมี2ต้นนะคะทศกัณฐ์จ้าอยู่ในตับรามเกียรติ์เนาะนะคะใบนี้เริ่มเปิดลายแล้วนะคะเริ่มลงหัวเปิดลายแล้วขออยู่ที่89บาทมีต้นเดียวท้วนเลยแล้วก็นางวิชุดาตับรามเกียรติ์เช่นเดียวกันออกไม้ป้ายนะคะเป็นป้ายๆแบบนี้เลยให้อยู่ที่89เท่ากันนะคะงานส่งจัดส่งให้ทั้งกระถางนะคะแพ็คจัดส่งให้ทั้งกระถางเลยสนใจบอนสีสวยๆต้นไหนโทรหาหรือทักไลน์หาแม่ค้าได้ที่เบอร์ 0805194988 นะคะ1ต้น2ต้นก็ส่งนะคะมีค่าส่ง50บาทรับ3ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีปลายทางบวกเพิ่มแค่20นะคะสามารถซื้อยาฆ่าเพลี้ยควบคู่ไปกับบอนสีได้เลยไม่ได้มีค่าจัดส่งเพิ่มแต่อย่างใด1ขวด40บาทรับ3ขวดเอาไปเลย100บาทมีติดเอาไว้ใช้นะคะดีกว่าเกิดเหตุแล้วหาใช้ไม่มีนะคะมันมาไวนะพวกเพลี้ยพวกลายแดงอะไรพวกเนี้ย เผลอๆหน่อยหันไปอีกทีเต็มกกเต็มต้นแล้วและถ้าเกิดมีเพลี้ยแล้วนะคะมันก็จะคอยดูดน้ำเลี้ยงของบอนสีของเราอาจจะยังไม่ได้ตายไปในทีเดียวแต่มันจะค่อยๆแห้งเหี่ยวไปทีละใบ นะคะ มันจะมาคอยกัดกินก่อกวนนะคะ ดูดน้ำเลี้ยงของบอนสีเรา เพราะฉะนั้นเอาตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ รับรองได้ผลแน่นอน แม่ค้าทดลองใช้แล้วปีที่แล้วก็ขาย ช่วงหน้าหนาวปีที่แล้วแบบนี้แหละแนะนำนำเสนอลูกค้านะคะ เอาไปใช้ได้ผลดีมากนะคะ แนะนำอะไรที่ดีแนะนำบอกต่อนะคะ บางท่านทราบบางท่านไม่ทราบไม่เป็นไร เราก็มีตัวยาจำหน่าย ค่อยๆแก้กันไปทีละกระเป๋อนะคะช่วงนี้อากาศหน้าหนาวพวกเพลี้ยมันจะเยอะนะคะ เอาไปเตรียมไว้ได้เลยนะจ๊ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะ เช่นเคยจะมีความสุขนะคะ สนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะ สนใจบอนสีต้นไหนโทรเบอร์นี้นะคะ นี่ขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอตลอดเลยตรงกลางนี่ นะจ๊ะ โทรได้ทักไลน์ได้แม่ค้าใช้เบอร์เดียวเลย สะดวกแบบไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ทักหาแม่ค้าซักก่อนบ่ายโมงแม่ค้าจัดส่งให้วันนี้นะ แต่ถ้าใครทักมาหลังบ่ายโมงแล้วเป็นช่วงเย็นหรือช่วงค่ำก็ได้ เลิกงานแล้วบังเอิญเพิ่งมาดูเพิ่งเห็นคลิปนะคะ พิมพ์ไลน์สั่งกันไว้ได้ เดี๋ยวช่วงค่ำๆแม่ค้ามาตอบอีกที เดี๋ยวจัดส่งให้เป็นรอบถัดไปได้นะคะจ้ะวันนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีค่ะ